แค่เดินด้วยกัน ก็พอแล้ว แม้บางครั้งคนที่รักกันจะมองต่างกันบ้าง คิดต่างกันบ้าง แต่เพียงแค่เท้าทั้งสองข้างยังเดินไปตามทิศทางเดียวกัน และมือของทั้งสองคนยังกุมกันไว้เท่านั้น มันก็เพียงพอแล้ว ความรักอาจมีอำนาจทำให้คนเราสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้หลายอย่างมากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไปได้ นั่นคือตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง เพราะคนทุกคนเกิดมาเพื่อจะเป็นในสิ่งที่ต่างกัน และถึงแม้ว่าเราจะมีความรักให้กับคนคนหนึ่งมากแค่ไหน เราก็คงไม่อาจที่จะยอมสูญเสียความเป็นตัวเองทั้งหมด เพื่อแลกกับการที่ทำให้ความรักดำเนินไปอย่างราบรื่น สิ่งเดียวที่ดีที่สุดที่คนรักกันสามารถกระทำได้ ก็คือการพยายามปรับตัวเข้าหากันให้ได้มากที่สุด แต่หากว่าหลังจากที่เราพยายามอย่างเต็มที่แล้ว ทั้งเราและเขายังไม่สามารถที่จะเป็นเหมือนกันได้ ในทุกๆเรื่องทุกๆอย่าง ก็คงถึงเวลาที่เราจะต้องใช้ความเข้าใจและยอมรับในกันและกัน ไม่ว่าในตนเองของเราจะยังมีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่ต่างกันอยู่ หรือบางแง่บางตอนของความคิดที่ยังขัดแย้งกันอยู่บ้าง แต่ตราบใดที่ความรักและความรู้สึกที่ดียังมีต่อกัน ยังคงอยู่เท่าเดิมและไม่เคยเปลี่ยนแปลงไป ก็คงไม่ยากอะไรที่เราจะใช้ความรักนั้น เป็นสะพานเชื่อมให้สองใจยังคงติดกัน และทำให้เราและเขาก้าวเดินไปบนเส้นทางเดียวกันได้ ความเหมือนหรือความต่างไม่ใช่เรื่องเงื่อนไขที่สำคัญของความรัก แต่ทุกๆก้าวที่เราเดินไปด้วยกัน ด้วยความเข้าใจต่างหากคือความหมายของคำว่าความรักที่แท้จริง จากหนังสือเพียงแค่เราเข้าใจกัน ความรักก็ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว